มันหลุดว่ะ
ใช่ไหม เออลองหันดู เฮ้ยมันมีล็อกไอ้ล็อกเลย เป็นที่ตะเกียบเจ๊
มาซ่อมรถพี่น้องเอ้ยตะเกียบเหรอคะ
ใช่ครับตะเกียบ
อ๋อ
เป็นตะเกียบ
มาซ่อมรถพี่น้องเอ้ย
เวลาใส่เกียร์ไปมันจะกระแทกปักนิดนึงอะนะ
เปลี่ยนเลยได้ไหมคะ
เปลี่ยนต้องใช้เวลารื้อนาน
เหรอ
ใช่มันรื้อช่วงล่างหมดเลยแต่ยังไม่รู้ว่าน็อตจะถอดออกเปล่าเพราะถ้าถอดมาเฟรมผุมันอัดไม่ได้
อ๋อ ต้องจอดทิ้งไว้นะ
ใช่ครับจอดทิ้งไว้วันน่าจะวันนึงไงเพราะว่ามันจะเอาออกเพิ่ม <laughs> อันนี้มันเยอะ
หนูไม่มีรถใช้ด้วยเลย
เจ๊จะสะดวกวันไหนอ่ะ
ไม่มีรถใช้ด้วยค่ะ ถ้าเอามาจอดทิ้งไว้
แล้วถอดจนขาดเลยเนี่ยไอ้พวก
อืม
อะไรพี่
พอถอดมามันเปลี่ยนหลายชิ้นเลยเนี่ยก็น็อตอะไรมาใช้ไม่ได้เลยเนี่ยน็อตเก่าอ่ะ
อืม
เปลี่ยนใหม่หมด
งั้นเปลี่ยนแต่ลูกปืนได้ไหมคะ
ปืนล้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่
ได้ครับ
มันเย็นแล้วเนาะ
วันนี้ไม่ทันอ่ะ ปืนล้อหน้า
ลูกปืนล้อหน้า
ครับผม
มาซ่อมรถจ้า รถเพอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ซ่อมมันก็ยิ่งเพไปใหญ่
เดี๋ยวจากดู เดี๋ยวเราเก็บนะเดี๋ยวจะมาครับ
ถ่ายลูกปืนรถ ลูกปืนแตกขี่ไปทำงานเมื่อวาน ขี่ไปทำงานเมื่อวานรถลูกปืนแตก ถ้าเราไม่ซ่อมมันก็ยิ่งจะพังไป ซ่อมร้านใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ขี่ไปทำงานเมื่อวาน ลูกปืนแตก บูทเสียป่ะ